สวัสดีครับผมน้อย DIY นะครับวันนี้เราจะมาต่อนะครับ แจ็ค RCA นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะมาใช้ต่อกับ volume นะครับ มีเพื่อนๆ FC นะครับอยากให้ผมต่อ เป็น ตัวลิงก์สัญญาณนะครับ เห็นเขาทำกัน ต่อกันแบบใส่กล่องนะครับ แล้วเอาไว้ลิงก์สัญญาณเวลา สัญญาณเข้า แล้วก็ปรับ volume นะครับแล้วก็ออกแบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับอันนี้ ที่เขาต่อกัน ก็จะมี ตัวสัญญาณเข้าอันนี้ผมจะใช้คู่นี้นะฮะ แจ็ค RCA นะฮะ ตัวนี้ก็ ตัวรูเนี่ยจะเป็นตัวสัญญาณเข้านะครับ ที่แจ็ค RCA ตัวผู้นะครับจะเสียบเข้า ด้าน หลังนี้ก็ไอ้สองเนี้ยสองอันนี้ฮะจะเป็นสัญญาณที่เราเสียบเข้ามานะครับสองเส้นเนี่ย ส่วนกาวก็นี่ฮะ นี่คือ ตัวขั้วกาวนะครับตัวนี้ เราก็ต่อสัญญาณ จากช่องนี้นะเนี่ย ซ้ายขวาเนี่ย แล้วก็ตัวนี้เป็นกาว แต่ผมให้ดูรูปนะครับอันนี้ผมวาดให้ดู เนี่ย ตัวนี้เป็น ที่เราจะต้องต่อออกไปใช้งานนะครับอันนี้ เป็นตัว ขั้วสัญญาณนะครับ ส่วนตัวถังเนี่ยตัวเนี้ย ที่ผมวาดไปเนี่ยอันนี้จะเป็นกาวเนี่ย ตัวนี้นะ อันนี้จะเป็นกาว ตัวนี้ก็เป็น R ตัวนี้ก็จะเป็น L โทษนะครับอันนี้จะเป็น L อันนี้จะเป็น R นะครับถ้า เขียนผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะฮะ ก็ให้รู้ว่าเป็นสัญญาณซ้ายขวานะครับตัวนี้ก็จะเป็นกาว เนี่ย ก็แล้วแต่รุ่นนะฮะของ แจ็คนะครับ ว่า จะอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ ส่วนตัวนี้ อันนี้ก็เป็น ตัว สัญญาณฮะ นี้ก็สัญญาณ ส่วนตัวอันกลางนี่ฮะจะเป็นกาว อันนี้ก็เหมือนกันสัญญาณให้เพื่อนสังเกตนะครับที่มันอยู่ตรงกลางเนี่ยขั้วเนี่ย มันก็แทงเข้ามาตรงกลาง ก็เวลาเราเสียบเข้าไปเนี่ยมันก็จะโดนตรงนี้ นี่ก็จะเป็นสัญญาณ ตรงนี้ตรงกลางนี้เป็นกาวเพราะว่ากาวเนี่ยมันจะติดกับไอ้ตัวนี้เลยเนี่ย ให้เพื่อนสังเกตดูอะ อันนี้มันจะเป็น2คู่นะครับ เวลาต่อใช้งานเราก็ จะใช้ volume ตัวเดียวนะครับเราก็ใช้ สัญญาณในจำหากันเลยนะ คู่ล่างกับคู่ล่าง คู่บนก็คู่บนฮะ ตรงอันนี้ก็เป็นกาวตัวกลางสองตัวนี้ฮะ สองขานี้นะครับเป็นกาวนะ volume เราก็ถ้าเราใช้ แบบ2คู่อย่างนี้ครับ volume เราก็ใช้แบบ6ขานะครับ เนี่ย พอเรา ต่อสัญญาณเข้าตัวนี้แล้ว เอาสายสัญญาณออก สองเส้นสองของขานี้นะครับแล้วก็ตัวนี้กาวนะครับ ก็ จะมาต่อกับ volume นะครับ เดี๋ยว มาดูภาพ volume นะผมที่เขียนไว้นะครับ มาดูภาพ volume นะครับที่ผมวาดไว้นะครับ ก็ volume ก็ตัวนี้ก็จะมี6ขานะครับเนี่ย ครับ ตามรูปเลยครับ ก็วิธีต่อนะครับ volume นะฮะ สัญญาณเข้านะจะเข้าที่ ขาที่3นะครับ เนี่ย ขาที่3ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะ ขาที่2นี่จะเป็นสัญญาณออกนะครับ เอา และขาที่1นี้จะเป็นกาวนะครับ คู่หน้าเนี่ยคู่หนึ่งเนี่ย แบบเดียวกันเนี่ย ขาที่1จะเป็นกาวขาที่2จะเป็นสัญญาณออกนะครับเอาเนี่ย แล้วก็ขาที่3นี้จะเป็นสัญญาณเข้านะครับ เนี่ย ตาม ภาพเลยนะครับ ก็ ต่อไม่ยากนะครับก็อันนี้ volume เนี่ยพอเราต่อ สายสัญญาณจาก ตัว แจ็ค RCA นะครับเนี่ยเข้ากับ volume นะครับ เพื่อนๆก็ต่อสายจาก แจ็คนะครับ เนี่ย สองขานี้นะครับมาเข้ากับขา3นะครับเนี่ย เข้ากับขา3แล้วก็ ต่อสายสัญญาณนะครับ ที่ออกจากขา2ของ volume นะครับเนี่ย เราก็จะต่อออกไปใช้งานนะครับ แล้วก็มาต่อกับ แจ็คอีก ตัวหนึ่งนะครับเนี่ย ก็ต่อเข้ากับ ขาสัญญาณได้เลยครับอันนี้ ขาหนึ่งนี้ก็จะเป็น สัญญาณครับขาสองนี้จะเป็นกาว แล้วก็ขาสามก็จะเป็น สัญญาณเหมือนกันก็ ถ้าเพื่อนๆจะต่อให้มันมีแบบ2ชุดนะฮะ อันนี้มันเป็น แจ็ค2คู่นะครับตัวนี้แต่อยู่ในตัวเดียวกัน ถ้าได้มาแบบนี้ก็ นะฮะ ถ้าได้มาแบบนี้ก็เพื่อนๆก็พอต่อจาก volume นะฮะ ออกมา อันนี้ต้องเป็นแบบนี้นะฮะอันนี้ใช้แบบ6ขานะครับ volume แล้วก็ ออกจากขา2นะครับ มาเข้ากับ ขา1แล้วก็ขา3นะฮะ ขา2นี้จะเป็นกาวนะฮะ ก็ ชุดบนนี่ฮะ เพื่อนๆก็ต่ออีก ฝั่งหนึ่งนะฮะเนี่ยเพราะมันมี2อัน2ชุดนะฮะแต่อยู่ในชุดเดียวกัน ก็ ชุดบน ก็จะเป็น กาว สัญญาณเข้าแล้วก็สัญญาณออก ก็เอาสัญญาณขา2นะครับ มาเข้ากับ ขาวงจร ไอตัวแจ็ค RCA ตัวนี้นะครับ แล้วก็ อีกคู่หนึ่งก็3ขาล่างนี่นะฮะเนี่ย กาว เอาแล้วก็อินนะฮะ ก็มาต่อเข้าอีก ช่องหนึ่งนะครับ ถ้าอย่างจะใช้แบบนี้ ทั้งสองคู่เลยฮะอย่างเงี้ยก็ต้องเพิ่ม volume นะครับหรือไม่เพิ่ม volume ก็ให้เพื่อนๆอ่ะ จำ เข้าหากัน2ชุดเลยครับ ก็ อันนี้ฝั่งนี้อันล่างนะขา1กับขา1นะครับแล้วก็ขา3กับขา3นะครับ จำหากันเลยครับเอาสายไฟมาต่อเข้าหากัน ส่วนสอง ขากลางสองอันนี้ก็เพื่อนๆก็จำหากันนะฮะ ก็ลงกาวไปเลยฮะตัวนี้ อันนี้สัญญาณขา1สัญญาณขา3นี่ก็ขา1สัญญาณขา3สัญญาณขา2เป็นกาว อันนี้ต่อจำหากันได้เลยนะครับ ถ้าจะใช้ volume ตัวเดียวกันก็จำหากันเลยแต่ถ้า อยากได้ volume อีกตัวหนึ่งก็ ซื้อ volume นะ6ขานะครับแบบเนี้ย อีกตัวหนึ่ง เพื่อจะได้ต่อแบบนี้ครับได้2ชุด ก็ ถ้าเพื่อนๆจะต่อนะครับเป็น ตัว ลิงก์สัญญาณก็ ต่อสัญญาณเข้าตัวนี้แจ็ค RCA ตัวนี้ แล้วก็มาต่อเข้ากับ volume นะครับก็มาต่อเข้าขา3เนี่ย อันนี้ก็ ฝั่งนี้ก็มาต่อข้างบนก็ได้ครับ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งก็มาต่อกับ ขาข้างล่างนะครับ แล้วก็ต่อสัญญาณออกจากขาที่2นะครับ เข้ากับแจ็คตัวนี้นะ แล้วก็ ขา2ตัวไอ้ volume ตัวข้างล่างนี้ฮะก็มาต่ออีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็มาต่อกับขา1กับขา3นะฮะ ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ น่าจะต่อไม่ยากนะครับว่า ก็เพื่อนๆก็ดูตามภาพ volume ก็ได้ครับว่า สัญญาณเข้าขาไหนออกขาไหน แล้วเพื่อนก็เอาไปต่อเข้ากับขา แจ็ค RCA นะครับ ถ้ารู้ว่าขาแจ็ค RCA ตัวไหนเป็นขาสัญญาณตรงไหนเป็นขากาวก็เพื่อนๆก็ต่อได้นะครับ ก็ สามารถต่อได้ส่วน volume นี้ก็ พอรู้ว่าขาไหนต่อสัญญาณเข้าขาไหนต่อสัญญาณออกก็ เพื่อนๆก็น่าจะต่อง่ายขึ้นนะครับก็ อันนี้ก็จะ ไม่ได้ต่อให้เพื่อนดูนะครับแค่มาบอก วิธีว่าขาไหนเป็นขาไหนต่อเข้าขาไหนออกขาไหนนะครับ อันนี้ เห็นเพื่อน FC นะครับเขาบอกอยากได้วงจร ให้ต่อ วงจรสัญญาณฮะไอตัวลิงก์สัญญาณครับ ว่าต่อแบบไหนนะครับแล้วก็เวลาต่อ volume อ่ะ ขาไหนเป็นขาไหนอันไหนสัญญาณเข้าอันไหนสัญญาณออกนะครับแล้วก็ อันไหนเป็นขากาวนะครับก็ วงจรก็มีแค่นี้นะครับ ก็ต่อสัญญาณเข้าผ่าน volume เสร็จแล้วก็มาต่อแจ็ค RCA เพื่อที่จะต่อออกไปใช้งานนะครับ ก็ volume ก็เข้าขา 3 สัญญาณเข้าขา 3 ออกขา 2 นะครับขา 1 เนี่ยจะเป็นกาว ฮะ ก็ สงสัยตรงไหนก็สอบถามคอมเมนต์ได้นะครับถ้าว่าต่อจุดไหนไม่ได้นะครับอันนี้ก็ ถ้าเพื่อนๆก็สงสัยตรงไหนสอบถามหรืออยากให้ทำคลิปอะไรนะครับก็ ถ้าคลิปนี้ถูกใจก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องน้อย DIY ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ